สวัสดีครับเปเป้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ TOYOTA นครพิงค์แล้วครับ เปเป้ก็มารับน้องละไมนะครับที่ก้นนะครับ ก้นเย็นนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ที่บอกเอาไว้เมื่อวานนี้ก็คือว่าจะมาอัปเดตว่าวันนี้มารับน้องละไม ใช่ รับน้องละไม พูดวนไปวนมาเพื่อนะ เดี๋ยวมาดูสิครับว่าผลงานการซ่อมสีนะครับ ที่ว่าเป็นรอยบุบตรงท้ายรถเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยสีจะเพี้ยนหรือว่าจะตรงปกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ น้องละไมรออยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวได้ไปชมบริเวณรอบๆก่อนที่เดี๋ยวเขาจะมา <laughs> ส่งมอบรถนะครับ แต่เราขอแอบมาเช็คก่อน นี่เลยนะครับ บริเวณด้านหลัง ตรงนี้ที่เคยมีรอยบุบนะครับ ก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำสีใหม่ เดี๋ยวจะต้องมาเช็คด้วยตาเปล่าดูนะครับว่ามันเพี้ยนหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูตรงนี้นะ ก็มีแสงพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่เพี้ยนเนาะ <laughs> หรือเปล่า ไม่เพี้ยนหรอกนะ ไม่ได้หลอกตัวเองนะ แต่ก็ขอดูนิดนึง รู้สึกว่า อืม ก็จะมีริ้วมีรอยบ้างนะ ไม่แน่ใจว่ามันคือรอยอะไร เดี๋ยวค่อยถาม ติดไว้ก่อน นี่อีกนะครับ รอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย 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 น่าจะเป็นรอยที่เขาอาร์คไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาจะมีการแกะกระจกออกด้วยนะครับ ตอนนี้เขาพ่นสี อืม แต่ที่เท่าที่ดูก็ในเรื่องของที่ว่ากังวลมากๆ คือเรื่องของสีนี่แหละ อันนี้พ่นนะครับ แล้วก็พ่น เอ่อ เนี่ย แถบนี้นะครับ พ่นหมดเลย พ่นใหม่ ซึ่งเมื่อเทียบกับชิ้นงานข้างล่างตรงเนี้ย อันนี้คือมันสามารถแกะออกได้อย่างที่ทำคลิปไปให้ดูคลิปก่อน คืออันนี้ไม่ได้พ่น เปลือกนอกเนี่ยไม่ได้พ่นนะครับ ถ้าจะต้องดูก็คือต้องดูเนื้อข้างใน แต่เท่าที่ เท่าที่ลองดูเนี่ย ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่เป็นเนี้ยพ่น กับที่ไม่ได้พ่นที่เป็นสีเดิมเนี่ยครับ ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ย ดูด้วยตาเปล่าก็ไม่เพี้ยนเนาะ ว่าไหม
ไม่เงาเข้าข้างล่าง
อืม ไม่เงาเท่าใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะว่า เขาขัด ที่เมื่อวานนี้คือ อืม อาจจะเป็นเพราะว่า มันด้านกว่าเหรอ อืม คือเมื่อวานที่ว่าเขาทำสีนะครับ มันจะเป็นสีแบบด้านๆไปเลยนะ แล้วเขาก็ต้องมีการลงแว็ก มีการเคลือบเพื่อขัดเงาใหม่นะครับ มันอาจจะเงาไม่เท่ากับตอนมันออกจากโรงงานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็เท่าที่ดูงานผมว่า ก็ไม่ไม่ไม่แย่นะครับ อันนี้คือบริเวณที่เขา อ่า ที่ว่าต้องรออะไรนะครับ ชิ้นนี้คือยัง ยังไม่ได้เปลี่ยน เห็นไหม มันจะมีรอยสแครช เห็นไหมครับว่ามันจะมีรอย นิดนึงนะครับ ที่แกะ อือฮึ อือฮึ แล้วก็ต้องดูรอบๆรถด้วยนะครับ ว่า มันมีอะไรที่ได้มาเป็นของแถมหรือเปล่าในช่วงที่จอดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอเดินเช็ครถไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจอดเอาไว้ที่อู่เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าช่างเนี่ย เขาแบบว่าเออเอาอะไรมาโดนอะไรแบบ มาแบบมากระแทกรถเราหรือเปล่า วันนี้มีน้องมาช่วยดูด้วยนะครับ <laughs> เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่าก็ ตรงนี้ก็ไม่อะไรนะ อ่ะ มาดูอีกจุดหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ที่เป็นตัวแผงไฟท้ายเนี่ยนะครับ พระเอกของเรานะ ดูการประกอบ อืม ผมว่ามันก็ ผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ไหม นะครับ เราก็ไม่ได้จดจำ ตอนก่อนที่จะเอารถเข้ามาไว้ซะด้วยสิว่ามัน ลักษณะแบบนี้แหละไหม ก็คงจะประมาณนี้แหละเนาะ มันมีการแกะมันก็อาจจะ <laughs> ไม่ได้แบบดูแบบกริบๆแบบเดิม แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เนาะเนาะ ตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจเลยจริงๆ ต้องไปหาดูรถต้นแบบแล้วเนี่ย ผมสังเกตว่ามัน หรือมันก็อาจจะเหลื่อมๆกันอย่างนี้แหละเนาะ ชิ้นนี้กับชิ้นเนี้ย มันจะมีความแบบ เหลื่อมๆหยักๆลงมา น่าจะเป็นแบบนี้แหละ อืม ฮะ
สีมันมีความขรุขระเหมือนจะแตกอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
เออรูปอย่างนี้ดู
อืม มันดูไม่สม่ำเสมอเนาะ แต่เขาไม่ได้ฉีดอันนี้นะ
เออแต่เขาไม่ได้ทำตรงนี้ไม่หรอ
อืม เดี๋ยว <laughs> ลองดูก่อน แต่ด้านนี้ไม่เป็นนะเนย ด้านนี้ไม่เป็นนะ ใช่ป่ะ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการเช็คในเบื้องต้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็คงจะต้องแบบเซ็นรับรถออกไปนะ เพราะว่าต้องเอาไปใช้งานนะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะว่าไอ้ตรงคีบ ไอ้ตรงหูคีบด้านหลังตรงนี้ครับ คือมันยังไม่มีมานะ คืออะไหล่ยังไม่มา เออ พูดที่ดูยากอีกแล้ว ไม่มีมา <laughs> นะ มันเป็นรอยแบบสครัชอยู่ตรงนี้ที่บอกว่าเป็นไม้ตกมาใส่นั่นแหละครับ ก็อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะ พอของมาค่อยเข้ามาเปลี่ยนใหม่ อืม ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ อืม เราจะไปหวังให้มันเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงจะยาก ต้องทำใจนะครับ แต่ก็ถือว่าผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกับการเก็บงานนะครับ สำหรับ TOYOTA นครพิงค์ที่ดูแลเปเป้นะครับ กับรถคันนี้ แล้วก็ขอบคุณวิริยะประกันภัยด้วยนะ ที่ทำให้เปเป้เนี่ยได้เปิดประเดิมประกันชั้นหนึ่งของวิริยะ <laughs> นะครับ ตั้งแต่รับรถมาแบบยังไม่ถึงแบบ สัปดาห์ดีเลยนะ ก็โดนฟาดไปแล้วนะครับ นะ ก็ประมาณแต่นี้เดี๋ยวขอเช็คภายในรถต่อไปนะครับ ว่าข้างในเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ เช็คกันไปนะครับ เช็คไป นะครับ ขอเรามาเช็คฝาท้ายหน่อย ฝาท้ายที่บอกไปคือตอนที่เขาซ่อมเนี่ยเขาไม่ได้มีการถอดออกนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทางช่างอะครับผมเขาก็บอกว่า ถ้าถอดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีเสียงกุกกักกุกกักอะไรเงี้ย เขาก็เลย แบบนะแปะไว้แบบเดิม แล้วก็ ฉีดแบบหุ้ม บริเวณที่มันไม่เกี่ยวข้องนะ ก็กันเอาไว้แล้วก็สเปรย์ไป ตามท้องเรื่องนะครับ ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นสีเล็กน้อยนะ แต่ก็นะ มันทำสีอะเนาะ ต้องมีบ้างแหละ กระจกไล่ฝ้า โอ้ย อันนี้คือที่ผมเห็นนะ มันเป็นเม็ดสีที่เหมือนกับแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันกระเด็นใส่หรือมันอะไรยังไง เนี่ย เห็นไหม พวกเนี้ย นิดหน่อย รับได้ ไม่เป็นไร <laughs> ปลอบใจตัวเอง โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ขึ้นไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็จบงานนี้กันดีกว่าเนาะ ไปขอบคุณเขาด้วยนะ ก็ถือว่า Toyota นครพิงค์เชียงใหม่นะครับนะ พูดย้ำหลายๆรอบแล้ว จริงๆคือเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ไม่ได้เข้าช่องเปเป้นะ ก็ไปขอบคุณเขาแล้วกันนะว่าอุตส่าห์ทำรถเราให้ออกมาแบบนะ มันอาจจะไม่ได้นิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ที่ออกจากโรงงาน แต่ก็ถือว่าผมว่าได้อย่างเงี้ยโอเคแล้วล่ะครับ ไปเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่กัน ครับตอนนี้เรากำลังตามเจ้าหน้าที่ออกไปเช็ครถกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ นะ เมื่อกี้ไปฟังสรุป รายการทั้งหมดที่ได้ทำไปเนาะ ก็ตามเข้าใจตรงกันตามนั้นนะ โอเค <laughs>
โอเค อันนี้ก็จะเป็นคิ้วของเขาที่ลูกค้าถามเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นตัวนี้
ครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนใช้ของเดิมนะคะ
ครับผม
ตัวเนี้ยที่ค้างไว้ก็คือเอ่อวันที่มาติดตั้งก็คือจะถอดตัวเนี้ยก็คือถอดน็อตออกมาสองตัวคลิปหนึ่งตัวครับ
แค่นี้ อ่า อ๋อ โอเค
ก็คือเปลี่ยนแป๊บเดียว
ไม่ได้รื้ออะไรครับ
เปลี่ยนแป๊บเดียวแค่นั้น
ครับผม ส่วนเดี๋ยวนะ ติ
อยากเอาผ้าออก
<laughs> ผ้าห่มแถมนะครับ
คลุมไว้กันฝุ่นค่ะกันฝุ่นกันเปื้อนเนาะเพราะว่าช่างเวลาเข้าไปขับรถอะค่ะบางทีช่างเสื้อผ้าเปื้อนเนาะก็
<laughs> อ๋อ ครับ ครับผมครับอ๋อ
กันเบาะลูกค้านะคะโอเคค่ะนี่เรียบร้อยนะคะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอะไรมาก็โทรแจ้งอีกทีนึงแล้วก็นัดวันเข้ามาติดตั้งนะคะ
ครับผม งั้นขอบคุณมากนะครับคุณก้อย ครับผม ได้ครับ ครับผมครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยนะ
โอเค เดี๋ยวเรา ไปกัน มีได้กลิ่นสีอยู่เนาะ
อืมได้กลิ่นเบาะกลิ่นแบบกลิ่นใหม่
อืม อันนี้คือเดี๋ยวนะ สิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้ก็คือเรื่องของกลิ่นนะครับ คือจะมีกลิ่นเหมือนกับลักษณะของเขาอาจจะอัดน้ำยากลิ่นแบบให้รถมันดูใหม่ไหม หรือว่าเป็นกลิ่นสี <laughs> ก็ไม่แน่ใจ
ๆอืม
ไม่เป็นไร แต่ก็โอเคหอมดี <laughs> นะ ซีรีรวมแล้วเนี่ยวันนี้ที่โดนเข้าไปเนี่ยครับ รับประกันจ่ายวิริยะเนี่ยครับ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กับอีกหนึ่งร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟังนะว่าแต่ละรายการมีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่า มันเท่าไหร่ยังไงบ้างไอ้ไฟท้ายแค่เนี้ย <laughs> แต่คำว่าแค่นี้ก็ไม่แค่นี้นะ แพงเหมือนกัน เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีการประมาณการไปบอกราคาผิดไปเหมือนกันนะ มา เดี๋ยวขอขับรถแป๊บหนึ่ง มาตอนนี้ก็น้ำมันเหลือหนึ่งขีดเท่าเดิม
อืม
ก็คือเขาเขาไม่ได้เติมให้หรอก
ไม่เติมให้กูด้วย
ไม่ได้เติมนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ลองดูซิว่ามีเสียงอะไรหรือเปล่า
เสียงกูกรี๊ดเนี่ยแหละ
แต่กลิ่นสีเนี่ย ผมว่ากลิ่นสีเนี่ยแหละชัด เนยได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
อืม
ขนาดใส่แมสยังได้กลิ่น
แต่ก็ยังว่านะเพราะว่าเขาทำสีอ่ะมันก็คงจะต้องแบบ มีกลิ่นสีแหละคงจะเป็นกลิ่นแบบว่าพวกปลาทูปลาอะไรปลาดุกอะไรก็คงไม่ใช่
ตลาดแม่กลอง ปลาทูแม่กลอง
<laughs> ตลาดแม่กลองหรือเปล่า ก็ไม่เนาะไม่มีหรอกเสียงแต่เดี๋ยวไปวิ่งเส้นซูเปอร์ไฮเวย์แล้วค่อยตีกลับมา ตอนนี้เราอยู่กันเส้นวงแหวนสองนะครับเส้นเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีใช่ปะเจ็ดร้อยสมโภชสักอย่างนี่แหละเออเรียกไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเราลองดูว่า มันจะมีเสียงอะไรที่มันแบบพิสดารเกิดขึ้นหรือเปล่านะเออจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ Toyota Veloz เนี่ยครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของที่หลายๆคนพูดถึงกันเยอะมากๆก็คือแบบเสียงลมปะทะอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันเสียงดังโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะส่วนตัวคือเคยทำคลิปไปแล้วเนาะคือมันก็เออมันก็มีนะแต่ส่วนตัวแล้วคือมองว่ารถที่มีลักษณะทรงแบบกล่องๆแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเออ แต่ถ้าเกิดว่าซีเรียสมากอะไรมากก็เปิดเพลงนะแนะนำให้เปิดเพลง ดีครับเพลงเพราะ แต่อันนี้ไม่ได้เปิด แต่ตอนนี้คือที่เราจะมาจับอาการกันก็คือเสียงนะครับ เสียงของประตูท้ายประตูที่ห้าเนี่ยครับที่ว่าเขามีการแกะกระจกออกไปเนี่ย ผมว่าผมก็ไม่ได้ยินอะไรนะเดี๋ยวลองลองใช้ไปก่อน ใช้ไปดูสักระยะหนึ่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้เวลาที่เราเอารถเข้าไปเคลมแล้วเราเซ็นรับรถออกมาแล้วเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามันเกิดปัญหาเช่นมันไม่ใช่ปัญหาที่เกี่ยวกับไอ้ตัวที่เราไปทำแบบไปซ่อมอะ อย่างในกรณีเนี้ยผมไปซ่อมคือไปเปลี่ยนไอ้ตัวไฟ แอล อี ดี อะครับที่เป็นไฟหรี่ไฟท้ายกลับไปซ่อมสีแล้วก็ไอ้ซ่อมอ่าแล้วก็ซ่อมรอยบุบ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปเกิดเสียงตรงบริเวณกระจกที่เขาถอดออกไปเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะไปร้องแรกแหกกระเจิงอะไรกับเขาได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีเสียงขึ้นมาอะไรเงี้ยใครพอจะมีข้อคิดเห็นอะไรตรงเนี้ยมามาบอกกันได้ไหมเออใครมีประสบการณ์การเอารถไปซ่อมแล้วมันไปเจอปัญหาจุดอื่นตามมาบ้าง มาแชร์กันหน่อยนะแต่เชื่อว่าคงไม่มี ปลอบใจตัวเองไว้ก่อนปลอบใจตัวเองไว้ก่อนนะครับ นะ ไหนลองแผนกล้องไปข้างหน้าบ้างหมายถึงว่าหนูหนูปิดไปทีนึงก่อนก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศ กลิ่นสีแรงมาก ตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อย เหมือนเดิม ที่สัมผัสได้ เสียงลมเสียงลมปะทะนะลมไม่ได้เข้ามาหรอกแต่ว่าลมมันปะทะกับจุดที่เป็นพวกเสาเอพวกตามอ่าประตูอะไรพวกนี้มัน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 ต้องมี แล้วอู้เหนือกันเขาว่ามันมันตึงมีเนาะ ไม่หรอ คือตอนนี้คือเอ่อไม่รู้ว่าฟ้าฟ้าฝนเนี่ยคือจะรู้เห็นเป็นใจอะไรใดๆแบบตั้งใจจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าทดสอบรถครั้งนี้หรือเปล่านะ ที่ลงข้างหน้าเมื่อกี้ดังเป๊ะๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นฝนหรือเป็นลูกเห็บนะ อาจจะได้กลับไปเคลมเพิ่มหรือเปล่า <laughs> สภาพ คือตอนนี้ น้ำ <laughs> มันมันเหลือขีดเดียว ก็เลยกลัวว่าเออเดี๋ยวจะแบบกลับบ้านไม่ได้ไม่รอดอะไรเงี้ยแต่ไปเติมน้ำมันก่อนถือโอกาสนะครับ ลองรถไปด้วยเลย อืม แล้วก็เติมใบไม้สีเขียวนะครับ ใบไม้ร่าเริง แต่กูไม่ร่าเริงเลยตอนนี้คือ เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าหนึ่ง สี่สิบห้าบาท
คุณพระ
ไม่ <laughs> เป็นไร เติมไป เติม เก้าหนึ่งข้างหลัง เติมเท่าไหร่ดีนะ เต็มถังเหรอ คุณพระ
ไหวไหม
ห้าร้อยแล้วกัน นะ รู้เรื่อง <laughs> โอเคละ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาถกกันถึงเรื่องของรายการนะที่เราไปเคลมนะ เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง มาดูคร่าวๆนะ ดูแบบเร็วๆดีไหม <laughs> มา มาเริ่มกันเลย อ่ะ นี่ให้ดูนะครับ นี่เลย จะเห็นว่ารายการที่แพงที่สุดเนี่ย มันก็คือ มันก็คือนี่ ผมนึกว่า แปดพัน จริงๆไม่ถึงนะครับ ก็คือไอ้แลม แลม อันนี้เนี่ย แลมแอสซี่เหรอ มันก็คือไอ้ตัวไฟ แอล อี ดี นะ ที่เป็นเส้นยาวๆข้างหลังเนี่ย ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เออ แต่อีกตัวนึงที่ผมมองว่ามันแพงกว่านะ ก็คือไอ้หูดำๆในหูคีบอะครับ ที่อยู่ด้านท้ายตรงมุมของประตูซ้ายเนี่ย ด้านบนเนี่ยนะครับ ชิ้นเดียวเองอ่ะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แพงนะ คือแพงมากอะ นึกว่าอันละไม่กี่ร้อยนะ อืม แล้วก็อะไรเนี่ย กระจกประ กระจกประตูท้ายถอดประกอบ นี่คืออะไรอะ ถอดประกอบนี่คือ สี่พัน ไม่ได้เปลี่ยนนะ คือถอด
แต่ถอดออกมาแค่ค่าถอด
เออ ถอดแล้วก็ประกอบใส่เข้าไป สี่พันสอง บาท สอง บาทคืออะไร สู้ตาย
ค่าแรง
<laughs> เออ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ข้างบนนี่คือเป็นการรายการที่เพาะ อ่ะ ไม่ใช่เพาะ เคาะพ่นสีประตูท้ายนะครับ ห้าพันสี่ร้อยหกบาท
อื ม
คอนี่คือไม่ได้เคาะทั้งบานนะ นึกตัดภาพไปที่คนที่เขาโดนแบบชนท้ายแบบยับยับนี่จะเท่าไหร่
เคาะหน่อยเดียวเองอะ เออ
อันนี้คือแค่บุ๋มลงไปนิดนึงนะ ห้าพันสี่ร้อยหก บาท แต่ใดๆแล้วก็คือ ทั้งหมดสิริรวม นะครับ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทจุดยี่สิบสอง สตางค์ ทั้งหมดนี้ก็ได้รับการสัมมนาคุณจาก วิริยะประกันภัยนะครับ เฮ้ย
ยี่สิบสอง
โอเค ตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวเราไป test แล้วกันนะว่า ไอ้ตรงที่เขาแกะกระจกออกเนี่ยน้ำมันจะรั่วมันจะอะไรหรือเปล่า เออ ก็ถือว่าเป็นการ test ที่ครบนะ <laughs> คือนอกจากจะมา test ฟังเสียงอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็ได้รู้ด้วยว่ามันจะรั่วหรือเปล่า รั่วนะ รั่วออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะ นะ ก็เมื่อกี้ก็ที่สรุปไปนะค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือประมาณนี้แหละนะ นี่ขนาดผมโดนแค่นิดหน่อยนะยังสองหมื่นกว่าบาท นะนับภาษาอะไรกับคนที่เขาแบบว่าโดนกันเยอะๆอ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ออกรถมาก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะป้ายแดงแต่ก็อย่าไปทำตัวให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเราเนี่ยคือป้ายแดงแล้วขับรถแบบว่า <laughs> นะ สมควรแล้วที่จะโดนอะไรต่างๆนานาก็ <laughs> แล้วแต่อย่าให้ใครเขาคิดแบบนั้นนะครับ ตัวผมเองก็ตามนะครับตอนนี้ก็นะ
ข้างหน้ายังไหว
ต้องต้องต้องแบบจบคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้รถเยอะมากนะครับ ขับไปถ่ายไปก็ดูว่าจะไม่ปลอดภัย เอาเป็นว่า ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะครับว่าเนี่ยไปรับน้องละไมมาแล้วนะ ไปทำสีฝาท้ายมาแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูเมื่อสักครู่นี้ก็อ่ะ รู้สึกแหละว่ามันไม่เพี้ยนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เขาก็เก็บงานให้เราเป็นอย่างดีนะ ก็คือตามภาษาของนะอู่มาตรฐานนะครับของ Toyota เขาเองนะครับ กับสาขาที่นครพิงค์เชียงใหม่นะครับ ยังไงก็ใครที่ขับรถแล้วเกิดปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องของอ่าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจุกจิกกวนใจนะครับ ออกรถมานะครับ ป้ายแดงเราก็อยากจะให้รถเรามันสภาพโอเคใช่ไหม ถ้าไม่สบายใจก็ไปปรึกษาพวกพี่ๆช่างเขาครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูต่อไปแล้วกันว่าพอมันผ่านระยะเวลาไปสักแบบ หลายๆเดือนหรือว่าสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ สีมันจะมีการแบบกลายหรือเปล่านะ แต่คิดว่าคงไม่แล้วกันนะ ขอภาวนาให้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมบอกไปแล้วว่า Toyota นครพิงค์เนี่ยไม่ได้มาแบบมาให้ผมอัดคลิปอะไรใดๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ Toyota นครพิงค์ที่ดูแลรถเนี่ยเป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คุณก้อยนะแผนกเคลมของ Toyota เนี่ยครับ ก็น่ารักมากๆนะ คอยอัปเดตให้ตลอดนะ ถามอะไรไปก็ไม่อิดออด คือให้ข้อมูลอย่างดีนะ จับ add ไลน์นู่นนี่นั่น เราไม่สบายใจเรื่องสีก็แบบเออมาเลยค่ะ มา เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่อู่ซ่อมสี คือพาไปดูให้เห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิก Toyota Veloz นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm.